คนทั่วไปเข้าใจผิดว่าความฉลาดคือคะแนน IQ สูง หรือทักษะเชิงวิชาการล้ำลึก แต่ในความเป็นจริง คนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะ พวกเขาเพียงแค่มีนิสัยรายวันที่เล็กมาก จนหลายคนมองข้าม แต่สม่ำเสมอมากจนมันสะสมพลังเปลี่ยนชีวิตในระยะยาว บทความนี้ไม่ได้มาเสนอเทคนิคเหนือมนุษย์ แต่มาเปิดเผย 7 สิ่งเล็กๆ ที่คนฉลาดทำทุกวัน แบบง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ และถ้าทำได้ต่อเนื่อง มันจะเปลี่ยนวิธีคิด วิธีใช้เวลา วิธีสร้างโอกาส และเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างเงียบๆ แบบที่คุณยังไม่รู้ตัว 1. คนฉลาดจดสิ่งที่คิด เพื่อไม่ให้ความคิดดีๆ หลุดหายไปกับอากาศ คนที่ฉลาดไม่ใช่คนที่คิดเก่งที่สุด แต่คือคนที่จัดการความคิดได้เก่งที่สุด ความคิดคือสินทรัพย์ล้ำค่า แต่มันจะไร้ค่าทันที ถ้าคุณไม่สามารถเรียกมันกลับมาใช้ในเวลาที่ต้องการได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดถึงจดสิ่งที่คิดไว้เสมอ ไม่ใช่เพราะขี้ลืม แต่เพราะพวกเขาให้ค่ากับไอเดียมากกว่าคำพูดลอยๆ การจดความคิดไม่จำเป็นต้องเป็นการวางแผน หรือเขียนเป้าหมายแบบจริงจังเสมอไป บางครั้งแค่คำพูดหนึ่งประโยค บางครั้งแค่ไอเดียแวบหนึ่ง หรือบทสนทนาที่สะกิดอะไรบางอย่างในใจ คุณก็สามารถจดไว้ แล้วเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ทางปัญญา ที่ในอนาคตอาจงอกเงยกลายเป็นธุรกิจ งานเขียน การตัดสินใจ หรือแม้แต่การเปลี่ยนวิธีมองโลกของคุณได้ทั้งชีวิต สมุดบันทึกหรือแอปจดบันทึกของคนฉลาด ไม่ใช่แค่รายการสิ่งที่ต้องทำ แต่มันคือห้องสมองลับที่เต็มไปด้วยหลักฐานการคิด การสังเกต และร่องรอยของเส้นทางการเติบโตที่ไม่มีใครมองเห็น การจดทุกวันแม้จะดูเล็กน้อย แต่อย่างน้อยมันทำให้คุณฝึกคิด ฝึกสังเกต และฝึกการจับสาระสำคัญของชีวิตจากเรื่องราวรอบตัว ทุกวันคือสนามทดลองของความคิดใหม่ๆ และคนฉลาดจะไม่ยอมให้โอกาสในการคิดหลุดมือไปอย่างไร้ประโยชน์ 2. คนฉลาดตั้งคำถามกับตัวเองวันละหนึ่งคำถาม เพื่อกระตุ้นการเติบโตภายใน คนส่วนใหญ่กลัวคำถาม เพราะคำถามนำไปสู่ความไม่สบายใจ แต่คนฉลาดรู้ว่าการเติบโตเกิดจากการกล้าส่องกระจกเข้าไปในตัวเอง ไม่ใช่การเสียบความรู้มากขึ้น แต่คือการเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเองให้มากขึ้น การตั้งคำถามที่ดี คือการเขย่าความคิดเดิมๆ และทำให้มุมมองที่ตายบ้านมีชีวิตอีกครั้ง คำถามที่ลึกไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่คุณกล้าถามว่า ฉันกำลังหนีอะไรอยู่ สิ่งที่ทำวันนี้มันช่วยอนาคตฉันจริงไหม ทำไมฉันยังยอมอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี คำถามพวกนี้จะค่อยๆ เปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆ แม้จะไม่มีคำตอบในทันที แต่มันกระตุ้นให้คุณไม่ยึดติดกับพฤติกรรมแบบเดิมที่ไม่มีประสิทธิภาพ การตั้งคำถามให้ตัวเองวันละหนึ่งข้อ คือการตบหน้าตัวเองเบาๆ เพื่อไม่ให้หลับไปกับชีวิต การตั้งคำถามไม่ได้เพื่อหาคำตอบทันที แต่เพื่อดึงความคิดที่หลบซ่อนอยู่ข้างในออกมาเผชิญแสง และเมื่อมันโผล่ขึ้นมาบนกระดาษหรือในสมอง มันจะค่อยๆ เติบโตเป็นแนวทางใหม่ คนฉลาดไม่ได้หาความถูกต้องในโลกภายนอก แต่เขาหาความถูกต้องภายในตัวเองก่อนเสมอ และคำถามคือเครื่องมือที่ทำให้พวกเขาไม่หลงทางในยุคที่ข้อมูลล้นทะลัก แต่สติกลับขาดแคลน 3. คนฉลาดบริหารสมาธิทุกวัน ไม่ใช่เพื่อสงบ แต่เพื่อชัดเจน คนฉลาดรู้ดีว่าศัตรูตัวร้ายที่สุดของการตัดสินใจไม่ใช่อารมณ์ แต่คือความวอกแวก สมาธิคือกล้ามเนื้อของจิตใจ ถ้าไม่ฝึกมันจะฝ่อ ถ้าปล่อยให้ทุกวันผ่านไปด้วยการโดนดึงความสนใจจากโซเชียล แชท การแจ้งเตือน เสียงรบกวน และงานยิบย่อย สมองของคุณจะกลายเป็นลิงที่กระโดดจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่งตลอดวัน สมาธิไม่ใช่แค่นั่งหลับตา แต่มันคือพฤติกรรมที่คุณเลือกทำอย่างมีเจตนา เช่นการปิดเสียงแจ้งเตือน การทำงานแบบโฟกัส 25 นาทีต่อครั้ง หรือการอ่านหนังสือโดยไม่จับโทรศัพท์ หรือแม้แต่การฟังใครบางคนโดยไม่คิดแทรก สมาธิคือการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง โดยไม่หลุดหนีไปที่อื่น คนฉลาดใช้การฝึกสมาธิรายวัน เป็นเหมือนการทำความสะอาดเลนส์ของจิตใจ เพื่อให้มองโลกชัดขึ้น คิดได้คมขึ้น และเลือกได้แม่นยำขึ้น เพราะเมื่อจิตใจสงบนิ่งพอ คุณจะได้ยินเสียงในหัวตัวเองชัดขึ้น และแยกแยะได้ว่าอะไรคือเสียงของสัญชาตญาณและอะไรคือเสียงของความกลัว เมื่อคุณบริหารสมาธิได้ คุณจะเริ่มเห็นว่าสิ่งสำคัญจริง ๆ ในชีวิตมีอยู่น้อยมาก และคุณไม่ต้องวิ่งวุ่นกับเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวกับคุณเลย 4. คนฉลาดเลือกฟังให้มากกว่าพูด เพราะปัญญาไม่ได้เกิดจากเสียงของตัวเอง แต่จากการสังเกตโลกเงียบๆ ในโลกที่ทุกคนพยายามเปล่งเสียงตัวเองให้ดังที่สุด คนฉลาดกลับเลือกที่จะเงียบ เพราะพวกเขารู้ว่าความเข้าใจที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการแสดงความคิดเห็นตลอดเวลา แต่มาจากการฟังอย่างตั้งใจ ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อต่อโต้ การเงียบของคนฉลาดไม่ใช่การอ่อนแอ แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ข้อมูล ความจริง และความละเอียดอ่อนของสถานการณ์ได้แสดงตัว การฟังของคนทั่วไปคือการรอให้ตัวเองได้พูด แต่การฟังของคนฉลาดคือการค้นหาความหมายลึกซึ้งในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่พูดออกมา การเงียบของพวกเขาจึงเต็มไปด้วยการวิเคราะห์ อ่านน้ำเสียง จังหวะ สีหน้า และคำที่ไม่ถูกใช้ ทุกสิ่งที่ถูกปล่อยผ่านไปอย่างเผินๆสำหรับคนธรรมดา กลับเป็นเบาะแสล้ำค่าสำหรับคนที่รู้จักฟัง และการฟังไม่ได้หมายถึงการฟังมนุษย์เพียงอย่างเดียว คนฉลาดฟังสิ่งแวดล้อม ฟังพลังงานในหอประชุม ฟังบรรยากาศของสถานการณ์ ฟังเสียงของตลาด ฟังความเคลื่อนไหวเล็กๆ ที่อาจนำไปสู่สิ่งใหญ่ได้ คนฉลาดรู้ดีว่า บางทีสิ่งที่สำคัญที่สุดในห้องไม่ได้ถูกพูดออกมาด้วยคำพูด แต่มันอยู่ในพลังที่ไม่มีเสียงเลยสักนิด การฝึกฟังทุกวันจึงเป็นการฝึกสมองให้ละเอียดขึ้น ฝึกใจให้เยือกเย็นขึ้น และฝึกตัวตนให้ถ่อมลง เพราะทุกครั้งที่คุณฟังโดยไม่รีบพูด คุณได้ฝึกการหยุดความวู่วาม ฝึกการควบคุมอัตตา และฝึกการเปิดรับความรู้ใหม่อย่างแท้จริง คนฉลาดไม่ได้เงียบเพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่เงียบเพราะรู้ว่าเมื่อถึงเวลาต้องพูด เสียงของเขาจะดังขึ้นมาเองโดยไม่ต้องตะโกน 5. คนฉลาดเคลียร์พื้นที่รอบตัว เพราะความคิดที่เฉียบคมจะเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่รกรุงรัง พื้นที่รอบตัวคือกระจกสะท้อนจิตใจ ถ้าชีวิตภายนอกรก ชีวิตภายในยิ่งไม่ต้องพูดถึง คนฉลาดรู้ว่าความเรียบง่ายไม่ใช่แค่รสนิยม แต่มันคือยุทธศาสตร์ทางจิต คนที่สามารถตัดสิ่งรบกวนเล็กๆ ออกจากชีวิตได้ทุกวัน จะมีสมองเหลือพอไปโฟกัสกับสิ่งที่ใหญ่และสำคัญจริง ๆ การเคลียร์พื้นที่ไม่ใช่เรื่องของความสะอาดเท่านั้น แต่มันคือการเคลียร์ตัวเองออกจากพันธะ ความยุ่งเหยิง และสิ่งฟุ่มเฟือยที่ไม่ได้เติมเต็มอะไรเลย มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันเลือกแล้วว่าจะไม่ให้พลังชีวิตฉันถูกดูดไปกับสิ่งไร้ค่า คนฉลาดจึงเก็บเฉพาะสิ่งจำเป็นที่สุด และไม่ลังเลที่จะทิ้งสิ่งที่ขวางความสงบทางใจ ทุกเช้า พวกเขาจะจัดโต๊ะ จัดเตียง ลบไฟล์ที่ไม่ใช้ ล้างกล่องข้อความที่ค้างคา เพราะรู้ว่าความยุ่งเหยิงทางกายจะกระทบโดยตรงกับความสามารถในการคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เบา โล่ง และเป็นระเบียบ จะช่วยให้พวกเขาไม่หลงทางในความวุ่นวายของโลก คนฉลาดไม่ปล่อยให้ความรกรุงรังสะสม เพราะรู้ว่ามันจะกลายเป็นภาระทางใจในระยะยาว การเคลียร์ทุกวันจึงไม่ใช่งานจุกจิก แต่มันคือวิธีปลดล็อกพลังสมองอย่างเงียบๆ 7. คนฉลาดเข้านอนอย่างมีสติ เพราะคืนที่ดีจะสร้างวันรุ่งที่เฉียบคมกว่าใคร การเข้านอนอาจเป็นเรื่องธรรมดาที่หลายคนละเลย แต่สำหรับคนฉลาดมันคือพิธีกรรมแห่งการสรุป สะสาง และชาร์จพลังอย่างตั้งใจ เพราะพวกเขารู้ว่าชีวิตที่ดีไม่ได้ขึ้นกับแค่ช่วงเช้า แต่เริ่มตั้งแต่คืนก่อนหน้า ทุกคืนคือโอกาสในการรีเซ็ตสมอง และเตรียมจิตให้พร้อมสำหรับความท้าทายในวันถัดไป ก่อนนอน คนฉลาดจะใช้เวลาสั้นๆ ทบทวนวันของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเอง แต่เพื่อเก็บบทเรียนที่ซ่อนอยู่ พวกเขาอาจปิดหน้าจอก่อนเวลา เขียน journal สั้นๆ หรือแค่ตั้งเจตนาในใจว่า พรุ่งนี้ฉันจะไม่ทำสิ่งนี้ซ้ำอีก พฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆ เปลี่ยนพฤติกรรมเชิงลึกโดยไม่ต้องบังคับ การนอนจึงไม่ใช่แค่พัก แต่เป็นการจัดระเบียบจิตใจระดับลึก เป็นช่วงเวลาที่สมองจะประมวลผลข้อมูล และกำจัดสิ่งไม่จำเป็นออกไป คนฉลาดจะไม่ยอมเสียเวลานอนให้กับโซเชียลที่ไม่มีวันจบ หรือความฟุ้งซ่านที่ไม่สร้างประโยชน์ พวกเขานอนเพื่อเตรียมตื่นอย่างคนที่พร้อมจะเล่นเกมชีวิตแบบมีสติ คืนที่ดีจะทำให้เช้าวันใหม่ไม่ใช่การฝืนลุก แต่เป็นการลุกด้วยพลังสะสมที่เต็มเปี่ยม และนั่นคือความแตกต่างเล็กๆ ที่เปลี่ยนความเร็วและคุณภาพชีวิตได้ทั้งระบบ บทส่งท้าย ความฉลาดที่แท้จริง คือการจัดการตัวเองในสิ่งเล็กๆ ที่ไม่มีใครเห็น คนฉลาดไม่ใช่คนที่เก่งกว่าใครในเรื่องใหญ่โตเลย แต่คือคนที่จริงจังกับเรื่องเล็กๆ ในแต่ละวันอย่างต่อเนื่อง พวกเขาไม่รอแรงบันดาลใจ แต่สร้างวินัย พวกเขาไม่หาคำตอบในภายนอก แต่กลับมาคุมการกระทำภายในอย่างสม่ำเสมอ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากเหตุการณ์ใหญ่แค่ครั้งเดียว แต่มันเปลี่ยนจากรายละเอียดเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นเส้นทางที่ชัดเจนของคนที่รู้ว่าเขากำลังเดินไปไหน และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของการเลือกทำสิ่งที่ดูเหมือนไม่สำคัญ ทุกวัน